เค้กที่ลูก
Happy birthday to you. Happy
สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกชายจะมาทำเค้กให้แม่ ใกล้จะถึงวันเกิดแล้ว เขาก็จะซื้อแบบสำเร็จมาทำแบบง่ายๆ ก็จะบอกวิธีทำส่วนผสมข้างใน มีแป้ง มีช็อกโกแลต น้ำตาลโรยหน้า แล้วให้เพิ่มไข่ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลย ก็จะเอาเนยแข็งมาทาพิมพ์ ไม่ให้ขนมติดพิมพ์ ก่อนจะทำขนมเราวอร์มไว้ ร้อยเจ็ดสิบ แป้งเทลงไป สลักซาเนอร์ลงไปหนึ่งกล่อง สลักซาเนอร์ลงไปหนึ่งกล่องแล้วก็ใส่ไข่ ไข่สามลูก เอาไข่ใส่ลงไปแล้วก็ตีเลย เอาเครื่องปั่นวีหลัง
Erst kurz auf niedrigster Stufe.
ไว้
Erst kurz auf niedrigster Stufe und dann auf der höchsten Stufe drei Minuten.
ลูกชายบอกว่าใช้เบอร์ค่อยไปก่อน แล้วค่อยใช้ความแรงนี้ ไม่ต้องปั่นนาน Insgesamt drei Minuten รวมกันสามนาที ไปในพิมพ์ที่เราทาเนยไว้เลย นี้ครึ่งนึงที่เหลือเดี๋ยวไปผสมช็อกโกแลต เอาผงช็อกโกแลตที่เขาให้มาใส่ลงไป เติมนมลงไปหนึ่งช้อน แล้วก็คนให้เข้ากัน จะใช้เครื่องปั่นก็ได้ แต่ลูกชายเก็บเครื่องปั่นไปแล้ว ก็เลยคนเอา เอาใส่นี่ ครึ่ง คนเสร็จแล้วก็เอามาเทบน ข้างบนนี้ หน้าช็อกโกแลตใส่ลงไปแล้วก็คนให้เขาเป็นแบบนี้ ให้เขารวมกันนิดๆ ค่อยๆทำไป อบเสร็จแล้วเขาจะเป็นแบบนี้ เอาน้ำตาลผงที่อยู่ในซองนี้ที่เขาให้มาใส่ลงไปครึ่งหนึ่งที่เหลือเอาไว้โรยหน้าครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเตาอบเราก็ร้อนพอดี เอาใส่เลยลูก สี่สิบห้านาที ลูกชายบอก ปิดไว้เดี๋ยวค่อยมาดูต่อ เค้กอบ สี่สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้ว คราวนี้จะแกะออกจากพิมพ์ ยังร้อนอยู่นะพิมพ์ ต้องค่อยๆ เอาถุงมือลูก น้องแดนบอกว่าอันนี้ค่อยเอาออกที่ก้นเขาเนี่ย รอให้เค้กเย็นก่อน วันเกิดวิยังไม่ทันได้นอนพ่อบ้านกลับมาจากที่ทำงาน ก็มีดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ นี่น้ำหอมเป็นของขวัญ เค้กที่ลูก
Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, liebes Mausi.
Happy birthday, liebe Sie.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
ตั้งแต่ชุดเข้ามาเฮียไม่สลับอันซุก
Das
Nein. Hallo.
อันนี้เค้กลูกชายทำให้เมื่อตอนเย็น ตอนนี้ก็เที่ยงคืน Kerzen an. Putzen. Mach mal Kerzen an. Warum nicht? Oh. Nachher kann ich essen Torte. <laughs> พรุ่งนี้ก็ให้พ่อบ้านทำความสะอาด เดี๋ยวคืนนี้นอนก่อนพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วค่อยกินขนมเค้ก กินพร้อมกาแฟ เที่ยงคืน เที่ยงคืนกว่าๆสวัสดีตอนเช้าค่ะ ตื่นมากินอาหารเช้าก่อนที่ลูกชายจะไปโรงเรียน ก็กินแบบง่ายๆ อันนี้เป็นตับบด มะเขือเทศ แตงกวาแล้วก็ปลาแซลมอนรมควัน มีมีซอสปลาซาบิด้วย มีชีสสองแบบ อันนี้ชีสใส่สับปะรดกับชีสธรรมดา ขนมปังเรากินแบบนี้ เดี๋ยวกินอาหารเช้ากันเลยค่ะ